สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน คลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เพื่อไทยจ่อยื่นอภิปราย ไม่ไว้วางใจ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ ยุทธพงศ์บอกเพื่อกันบิ๊กตู่ยุบสภาหนี ที่พรรคเพื่อไทย นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคาม และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แถลงถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ว่าวันนี้จำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตยังไม่มีทีท่าว่าจะลดจำนวนลง ขณะที่รัฐบาลไม่มีเงินที่จะนำมาใช้รักษาแล้ว ทำให้เกิดมาตรการการแบ่งสีผู้ป่วยตามความรุนแรงของอาการ ถ้าไม่มีอาการให้กักตัวรักษาที่บ้าน โดยจะมีการแจกยาฟาวิพิลาเวียให้รับประทานที่บ้าน ตนในฐานะสสมหาสารคาม วันนี้ในพื้นที่มีผู้ป่วยจำนวนมาก แต่ไม่เห็นยาฟาวิพิลาเวีย มีเพียงยาแก้ปวด จึงอยากให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะผอ.สบค ออกมาชี้แจงว่ายาฟาวิพิลาเวียอยู่ไหน และอย่ามาพูดว่าโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ไม่อันตราย ซึ่งสวนทางกับยอดผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นทุกวัน วันนี้ใครติดโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลไม่มีเตียงรับยูเซป พลัส ที่บอกว่ารักษาได้ทั้งโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชน แต่วันนี้น่ะไม่มีเตียง ระบบสาธารณสุขล่มสลาย เป็นไปตามมีตามเกิด ฉะนั้นน่ะขอให้พลเอกประยุทธ์เตรียมตัวไว้ เมื่อเปิดสมัยประชุมสภาจะถูกอภิปรายเรื่องการบริหารโควิด สิบเก้า ล้มเหลว แน่นอน การประชุมสสของพรรคเพื่อไทย วันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา มีมติเห็นชอบให้หัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคและตัวแทนพรรคไปร่วมประชุม ร่วมกับพรรคร่วมฝ่ายค้าน เพื่อเตรียมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจในการเปิดประชุมสมัยหน้า โดยในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที พรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะยื่นญัตติทันที พลเอกประยุทธ์จะได้ไม่ต้องยุบสภาหนี คุณยุทธพงศ์กล่าว คุณยุทธพงศ์ยังกล่าวต่ออีกว่า เงินกู้ ห้าแสนล้านบาทที่รัฐบาลกู้มาใช้ โดยกำหนดกรอบด้านสาธารณสุข สามหมื่น ล้านบาท ก็บานปลายเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทล่าสุด ขณะนี้เงินกู้ก้อนนี้เหลือเพียง เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาท ถ้าเงินตรงนี้หมดก็ไม่มีเงินแล้ว ดังนั้นการที่พลเอกประยุทธ์ขยายเพดาน เงินกู้จากร้อยละหกสิบเป็นร้อยละเจ็ดสิบ ตนอยากให้พลเอกประยุทธ์กล้ากู้เงินเพิ่ม เพราะวันนี้น่ะประชาชนอยู่ไม่ได้แล้ว เพราะติดโควิดกันทั้งประเทศ ซึ่งการกู้เงินแม้เป็นอำนาจของรัฐบาลในการออกพรก.แต่ต้องผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร วันนี้พลเอกประยุทธ์ไม่เชื่อว่าเสียงตัวเองในสภาจะผ่านหรือไม่ เพราะถ้าโหวตแพ้ในสภาเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์ต้องลาออก เนื่องจากเป็นพรก.สำคัญ พลเอกประยุทธ์จึงเอาใจสสพรรค ร่วมรัฐบาลอย่างมาก เพราะไม่มั่นใจในเสถียรภาพรัฐบาลแล้ว ตนจึงคิดว่าเปิดสภารอบนี้รัฐบาลจะเกิดปัญหาอย่างแน่นอน ความคืบหน้าล่าสุด ธรรมนัสขู่ พวกปรามาส เศรษฐกิจไทยเป็นอากาศ บอกถ้าไม่มีให้หายใจตายทันทีนะ สิบแปด มีนาคมที่ทำการพรรคเศรษฐกิจไทยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสจังหวัดพะเยา ในฐานะเลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการที่พรรคระบุ ในการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจจะอยู่ข้างประชาชน เหมือนเป็นการแทงกั๊กหรือไม่ว่า ไม่เป็นการแทงกั๊ก ตนมีความชัดเจนว่า รัฐมนตรีคนใดที่ทำให้เกิดความเสียหายกับบ้านเมือง เราไม่โหวตให้อย่างแน่นอน ไม่มีการแทงกั๊ก ผู้สื่อข่าวถามว่า แต่ดูเหมือนว่าเสียงของพรรคเศรษฐกิจไทยจะมีเยอะ จนอาจจะทำให้ รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายหวั่นๆหรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า คุณทำดีหรือยังล่ะ หลายคนมองพรรคเศรษฐกิจไทยเป็นอากาศ แต่มนุษย์เราน่ะวันหนึ่งขาดอากาศจะตายทันทีนะ มีใครอยู่ได้บ้าง หากขาดอากาศ ผู้สื่อข่าวถามว่าใครที่เห็นว่าพรรคเศรษฐกิจไทยเป็นอากาศ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าผมไม่ทราบ คนนี้น่ะจะไม่รอด ตนก็ขอขอบคุณ เพราะแสดงว่า ให้ความสำคัญกับตนมาก อย่างพืช สัตว์ อากาศน่ะขาดอากาศก็ตาย สื่อว่าชัดเจนไหมครับ ความคืบหน้าล่าสุด เสี่ยโตอภิชัยเตชะอุบล ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ทิ้งเก้าอี้สสปาร์ตี้ลิสต์ เปิดตัวซบพรรคพลังประชารัฐ นายอภิชัยเตชะอุบล สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่า สิบเจ็ด มีนาคมเวลา เก้านาฬิกาจะเดินทางไปยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ หลังจากนั้นจะเดินทางมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ พร้อมกับเปิดตัวในเวลา สิบหกนาฬิกา ที่ที่ทำการพรรคพลังประชารัฐ อาคารรัชดาวัน ถนนรัชดาภิเษก รายงานข่าวแจ้งว่าสำหรับการย้ายเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐของนายอภิชัยเตชะอุบล สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ที่จะมีการเปิดตัวในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมในวันดังกล่าว นอกจากจะเป็นการเปิดตัวแล้ว จะมีการแนะนำนายอภิชัย ต่อที่ประชุมว่าที่ผู้สมัครสกของพรรคพลังประชารัฐ เพื่อให้ที่ประชุมรับทราบว่านายอภิชัยจะเข้ามาเป็นผู้ดูแลพื้นที่กรุงเทพมหานครขณะเดียวกัน เบื้องต้นได้มีการวางสัดส่วนของสสกรุงเทพมหานคร โดยให้สสหนึ่งคนดูแลว่าที่ผู้สมัครสกสิบสองคน สำหรับการประชุมกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นประธานได้มีวาระหารือถึงการเตรียมความพร้อม ประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองห้าหกห้า ของพรรควันที่ สาม เมษายนนี้ ที่จังหวัดนครราชสีมาโดยวาระในการประชุมใหญ่เลือกตั้ง คณะกรรมการบริหารพรรคแทนตำแหน่งที่ว่างลง สี่ คนก็คือเลขาธิการพรรคการเมืองนายทะเบียนสมาชิกพรรคการเมืองกรรมการบริหารอื่นๆของพรรคการเมืองรวมถึงการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหาร ผู้รับสมัครเลือกตั้งสสชุดใหม่ สำหรับรายชื่อบุคคลที่จะตั้งมาเป็นกรรมการบริหารพรรค สี่ คนแทนตำแหน่งที่ว่างลงไม่ได้นำรายชื่อมาพูดคุยในที่ประชุมวันนี้ โดยให้เป็นอำนาจตัดสินใจของพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรค เป็นผู้พิจารณาซึ่งมีรายชื่อบุคคลที่จะ เสนอแต่งตั้งอยู่ในใจแล้วความคืบหน้าล่าสุดทักษิณซัดประยุทธ์เป็นนายกไม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐยังทำมาแล้วกลัวอะไรกับปมแปดปีผู้สื่อข่าวรายงานว่าทางแฟนเพจแคร์คิดเคลื่อนไทย คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ไลฟ์สดผ่านทางเพจและพูดคุยผ่าน Clubhouse ถ่ายทอดถึงประสบการณ์ที่เคยใช้ศิลปะในการเจรจากับผู้นำต่างชาติพร้อมระบุว่าสสปัดเศษช่วงนี้น่ะคงจะมีอาหารอุดมสมบูรณ์ดีนะ ช่วงนี้น่ะมีข่าวว่า พรรคเล็กพรรคน้อยมีแต่คนแย่งกันเป็นเจ้าภาพเลี้ยงข้าวดูเหมือนใครๆก็อยากจะเป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าวหนูๆทั้งหลายท่านนายกก็จะเลี้ยงข้าวอีก คิดว่าพรรคเล็กคงขอบคุณมากอิ่มดีทำให้พวก ที่ได้เป็นสสปัดเศษช่วงนี้น่ะคงจะมีอาหารรวมสมบูรณ์ดี เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ไม่ได้เป็นเจ้าที่รัฐเขายังทำมาแล้วเลยกลัวอะไรกับเรื่องของแปดปีผมไม่แน่ใจว่ายี่สิบสองนี้ท่านนายกจะชิงยุบสภาก่อนเพื่อจะลงเลือกตั้งใหม่ก็เป็นวิธีที่นายกคิดไว้แต่ก็ยังไม่สามารถตีความได้ว่านายกจะอยู่เกินแปดปีได้หรือเปล่า ซึ่งเอาจริงๆนายกเขาสามารถนะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ไม่ได้เป็นเจ้าที่รัฐเขายังทำมาแล้วเลย ผมเลยไม่แน่ใจว่าคราวหน้าเนี่ยพอครบแปดปีแล้วเขาจะบอกว่าไอ้ที่แปดปีเนี่ยยังไม่ได้เป็นนายกเพิ่งเป็นได้สองปีกว่าก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันกลัวอะไรกับเรื่องแปดปีเพราะเรื่องกระบวนการยุติธรรมบ้านเราเนี่ย มันแล้วแต่ว่าจะตัดสินให้ใคร มันก็จะลำบากหน่อยคุณใช้เงินแบบไม่มียุทธศาสตร์แจกโน่นแจกนี่คือปัญญาอ่อนอะ